ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันผมได้นำสาระความรู้ประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนราษฎร์มาพูดคุยกันนะครับ ในประเด็นสงสัยคลิปนี้เนี่ยเป็นกรณีที่มีคุณผู้ชมเนี่ยสอบถามว่า กรณีเนี่ยบ้านหลังหนึ่งมีเจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับในทะเบียนบ้านแต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่ครอบครองสิทธิ์บ้านหลังนั้นนะครับแต่เป็นตัวของผู้ที่สอบถามเองเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ทีนี้เนี่ยเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนจากเจ้าบ้านคนเดิมนะครับแต่ว่าไม่สามารถจะติดต่อได้ตรงนี้จะทำอย่างไรนะครับโดยจะเปลี่ยนเป็นตนเองซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยมาเป็น เจ้าบ้านจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในประเด็นเรื่องนี้นะครับก็มีผู้สอบถามนะครับไปยังสำนักทะเบียนว่า ต้องการสอบถามว่ากรณีบ้านเนี่ยมีเจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยไม่ใช่ผู้ครองกรรมสิทธิ์ในบ้านหลังนั้นแต่ตนเองเนี่ยเป็นผู้ที่ครอบครองกรรมสิทธิ์ จึงมีความประสงค์ที่อยากจะเปลี่ยนเจ้าบ้านจากคนเดิมเนี่ยมาเป็นตนเองซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านหลังนั้นแต่ว่าไม่สามารถจะติดต่อเจ้าบ้านหลังนั้นได้นะครับกรณีนี้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนเจ้าบ้านจากคนเดิมเนี่ยมาเป็นตนเองซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านหลังนั้นนะครับ คำตอบในเรื่องนี้นะครับเมื่อมีการตรวจสอบแล้วเนี่ยและพบว่าเจ้าบ้านคนเดิมได้ย้ายไปอยู่อาศัยที่บ้านหลังอื่นแล้วตรงนี้นะครับให้เจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยแจ้งย้ายบุคคลนั้นออกจากบ้านหากผู้นั้นได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ไม่ทราบว่าผู้นั้นเนี่ยอยู่ที่ใดเกิน180วันเนี่ย ให้เจ้าของกรรมสิทธิ์ในฐานะผู้ครอบครองบ้านเนี่ยแจ้งการย้ายออกต่อนายทะเบียนและเพิ่มชื่อผู้นั้นในทะเบียนบ้านกลางซึ่งจะทำให้บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเป็นบ้านว่างนะครับหากผู้ที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ต้องการจะเป็นเจ้าบ้านก็ให้ดำเนินการแจ้งย้ายตนเองเนี่ยเข้าบ้านหลังดังกล่าวและแสดงความประสงค์ขอเป็นเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยการที่จะเปลี่ยนแปลงเจ้าบ้านซึ่งไม่ใช่ผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ในบ้านนะครับก็สามารถกระทำได้นะครับโดยเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยก็จะต้องมีหลักฐานในการไปยื่นแสดงต่อนายทะเบียนนะครับว่าตนเองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในบ้านหลังดังกล่าวนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่สามารถที่จะติดต่อคนที่เป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านพบนะครับเราก็สามารถที่จะไปดำเนินการได้ด้วยตนเองในฐานะผู้ครอบครองบ้านนะครับโดยการแจ้งย้ายชื่อเจ้าบ้านเดิมเนี่ยไปไว้ในทะเบียนบ้านกลางนะครับแล้วก็บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยก็จะว่างลงแล้วเราก็ ดำเนินการย้ายเจ้าของบ้านซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับเข้ามาเป็นเจ้าบ้านแทนนั่นเองนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ